สวัสดีครับก็ วันนี้นะครับก็พามาดูโครงการ การทำบ้านชั้นเดียวนะครับของช่างบัญชานะครับ ที่ ใกล้ๆกับสนามกีฬาทุ่งบูรพานะครับ อำเภอเมืองจังหวัดอุบลเนาะ เป็นโครงการบ้านชั้นเดียวนะครับ
ครับสวัสดีครับผมบัญชาบุญสุภาช่างชาครับ ตอนนี้มาทำงานอยู่ไซต์งานทุ่งบูรพาครับวัสดุก็จะเป็นอิฐบล็อกแล้วก็ โครงหลังคาจะเป็นเหล็กแล้วก็เป็นเหล็กชุบกัลวาไนซ์ครับ
ครับ อันนี้เรา เริ่มต้นสร้างประมาณระยะเวลาประมาณเท่าไหร่แล้วครับ ตอนนี้ กำลังสร้างมา
ก็สร้างมาประมาณ2 เดือน
อ๋อตอนนี้2 เดือนกำหนดเสร็จ อีกประมาณกี่เดือน
กำหนดเสร็จอีกประมาณ1 เดือน
1 เดือนเสร็จเนาะโอเคถือว่ารวดเร็วนะครับ แล้วตอนนี้ช่างชาเข้ามาคุมงานเองเลยไหมครับผมทุกวัน
ครับมาทุกวันครับมาทุกวันก็มี
แล้ว สายงานของเราจะมีแถวไหนบ้างครับ
ตอนนี้มีอยู่หน้าสวง
มีกระทรวงเนาะครับ
กับตำบลนาเจริญ
อาจจะเริญ ถือว่าเยอะเหมือนกัน
จุดเด่นของเราคืออะไรครับช่างชา
ของเราก็คือ ใช้ของมาตรฐาน
อืม
หรือถ้าเป็นค่าแรงเรา ก็ได้ ซื้อของให้เราก็ได้
ครับ แล้วก็เรามีทีมช่างที่เป็นแบบ อะไรประมาณกี่คน
ช่าง พวกช่างก่อสร้างช่าง ก็7-8 คนแต่ช่างฝ้าก็มีของเราประจำอยู่ช่างฝ้าช่างไฟ
ก็คือจะเป็นหลายทีมเนาะก็คือจะแบ่งงานกัน
ก็เคยทำมาด้วยกัน10 กว่าปี20 ปีช่างฝ้าช่างไฟ
โอเค ก็คือ ช่างมีประสบการณ์นะครับ 10 20 ปีที่
คือทีม ของเราคืออยู่ด้วยกันตลอด
โอเค
อืม อ่านแบบได้ไหมครับผม ช่างชาอ่านแบบได้ไหม
ได้ครับ
เขียนแบบได้ไหมครับ
งั้นแบบมีทีมงาน
มีบ้างมีได้บ้างเนาะ
ถ้าสนใจนะครับ ช่างชา ครับก่อสร้างบ้านครับผม
ติดต่อเราได้เลย
ติดต่อเราได้เลยเดี๋ยวเราให้ข้อมูลติดต่อไว้นะโอเคครับ
ครับ
เรียบร้อยครับ